ท่านผู้อ่านทั้งหลาย ต่อนนี้ไปก็ขอบรรดาท่านทั้งหลาย โปรดพบกับจุไล เพราะว่าจุไลกับป้ายังคุยกันไม่เสร็จ คงจะคุยกันนานเพราะว่าเรื่องสร้างวัดนี่นานมาก แต่จะได้ทราบความเป็นมาของเรื่องวัดแต่ว่าจุไลจะพูดว่ายังไงนั้นอ่านต่อไปก็แล้วกัน เป็นนั้นว่าวันนี้วันอาทิตย์ ที่ยี่สิบสี่กันยายนสองพันห้าร้อยสามสิบสอง จุไลมีโอกาสมาพบกับพลป้าน้อย ที่วิหารร้อย ที่วิหารร้อยเมตร เพราะว่าเวลาตอนบ่าย หลังเที่ยงเสร็จ คุณป้าน้อยก็ไปสอนกรรมฐาน จุไลก็มีโอกาสได้ซักซ้อมกรรมฐานกับคุณป้าน้อย เมื่อซักซ้อมกันเสร็จทุกคนกลับ แต่ว่าจุไลเธอก็ยังไม่กลับ ชวนคุณป้าน้อยคุยต่อไป ถ้อยคำที่เธอคุยก็ถามคุณป้าน้อยว่าคุณป้าเจ้าคะ ทราบว่าเมื่อวันที่ยี่สิบสามกันยายนสองพันห้าร้อยสามสิบสอง หลวงปู่ท่านตั้งพระ เป็นกรรมการจัดการเรื่องเงินของสงฆ์และเงินของโรงเรียน แล้วก็ตั้งไวยาวัจกร ร่วมกับพระ มีท่านพลตำรวจโทสมศักดิ์สืบสงวนเป็นประธานไวยาวัจกรเป็นต้น หนูอยากจะทราบว่า เมื่อแรกเริ่มเดินทีดีทีเดียวหลวงปู่ก็ไม่เคยตั้งไวยาวัจกร คราวนี้ทำไมจึงตั้งและโดยเฉพาะอย่างยิ่ง หลวงปู่เองก็ยังมีชีวิตอยู่ แต่ทำไมจึงต้องตั้งพระควบคุมทรัพย์สินของสงฆ์ คุณป้าน้อยฟังแล้วก็ยิ้ม คุณป้าก็บอกว่าเดี๋ยวก่อนหลานให้ป้านึกสักนิดหนึ่ง คำถามของหลานที่ถามมานี่ป้าก็ไม่ได้เคยคิด แล้วเมื่อคืนคืนวันที่ยี่สิบสามกันยายนสองพันห้าร้อยสามสิบสอง ป้าก็ไม่ได้เข้าประชุม เพราะว่าไม่อยู่ในฐานะไวยาวัจกรที่แต่งตั้ง แต่ว่าหลวงปู่ท่านเคยบอกไว้เสมอ ว่าที่วัดนี้ไม่มีการแต่งตั้งไวยาวัจกร ทั้งนี้ก็เพราะว่าคนทุกคนที่มา โดยเฉพาะอย่างยิ่งจากจากกรุงเทพเป็นส่วนใหญ่ และต่างจังหวัดก็มีมาก มาถึงก็ช่วยงานช่วยการกันทุกอย่างไม่มีใครรังเกียจใครไม่มีใครรอใคร ไม่มีใครต้องการต้องรับคำสั่งว่าเธอจงทำนั่นเธอจงทำนี่ เมื่อทราบว่างานมีอะไรบ้างถนัดทางไหนต่างคนต่างช่วยกันทำแล้วหนูจงพยายาม สังเกตดู ว่างานทุกอย่างพอเริ่มงานปั๊บ คนแต่ละจังหวัดหลายๆจังหวัดเข้ามา และโดยเฉพาะอย่างยิ่งส่วนใหญ่ก็ที่กรุงเทพ โดยมากที่ท่านบุญมาได้เป็นผู้หลักผู้ใหญ่เป็นข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ชั้นพิเศษก็มาก เป็นนายทหารเป็นนายตำรวจก็เยอะ ก็รวมความว่าทุกคนไม่ถือยศถาบรรดาศักดิ์ทำงานรวมกันได้ต่างคนต่างช่วยกัน พองานเลิกต่างคนก็ต่างช่วยกันเก็บ ที่เป็นอย่างนี้นะหลวงปู่ท่านบอกว่า เนี่ยเป็นไวยาวัจกรเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ คำว่าไวยาวัจกรก็หมายถึงว่าการช่วยเหลือการงานในเรื่องบุญกุศล แต่ว่าเท่าที่ท่านบอก ป้าฟังท่านมาท่านพูดมาตอนเช้า ท่านบอกว่าการที่ตั้งไวยาวัจกรคราวนี้ก็เกี่ยวกับทรัพย์สินของวัดโดยตรง และก็ทรัพย์สินเกี่ยวกับโรงเรียนที่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนทั้งหลายช่วยกันเข้ามา เป็นทรัพย์สินที่มีค่าสูง คำว่ามีค่าสูงก็หมายถึงว่ามีค่าตามกำลังใจทุกคนให้มาด้วยการตัดสินใจทำบุญ ราคาของจะมากราคาของจะน้อยไม่สำคัญ สำคัญที่ค่าของน้ำใจมีความสำคัญยิ่งกว่าอะไรทั้งหมด ฉะนั้นจำเป็นต้องรักษา และก็ต้องปฏิบัติให้เป็นไปตามใจของบุคคลผู้ให้เข้ามา เพราะท่านให้เข้ามาด้วยมีเจตนาดีมีจิตจิตเป็นมหากุศล จุไลก็ถามว่า แล้วกรรมการฝ่ายพระกับกรรมการหรือวิยาวัจกรทำหน้าที่อะไร ผู้ว่าน้อยก็บอกว่าตามที่ป้าฟังมาป้าเองก็ไม่ได้เข้าประชุม ฟังว่าท่านจัดเรื่องทรัพย์สินต่างๆเป็นแผนก อันนี้แผนกของสงฆ์ นี่เป็นแผนกอาค่าภัตตาหารของสงฆ์นี่บำรุงการก่อสร้าง สถานและบำรุงวัด ส่วนนี้เป็นค่ากระแสไฟฟ้าประจำเดือน ส่วนนี้เป็นส่วนส่วนของโรงเรียนส่วนนี้เป็นการจ่ายเพื่อนักเด็กนักเรียนสงเคราะห์ค่าอาหารบ้าง ค่าอาหารเป็นหลักใหญ่ แล้วก็เสื้อผ้าอุปกรณ์การศึกษาทุกอย่าง รวมความว่าทุกอย่างจัดไว้เรียบร้อยหมด จุไลก็ถามว่าสมัยก่อนทำไมหลวงปู่ไม่จัดล่ะ ทำไมจะไม่จัดเรานี้เรื่องของคุณป้า เธอคุณป้าก็ตอบว่าสมัยก่อน ท่านบอกว่าท่านอยากจะจัดมานานท่านเตรียมการมานานแต่ทุกอย่างไม่พร้อม ถึงแม้ว่าเวลานี้ก็ยังไม่พร้อมสมบูรณ์แบบแต่ก็จำเป็นต้องจัด หนูจุไรก็ถามว่าคุณป้าเจ้าคะ ในเมื่อยังไม่พร้อมสมัยก่อนยังไม่พร้อมหลวงปู่ก็ยังไม่จัด แต่เวลานี้ยังไม่พร้อมหลวงปู่ทำไมจึงจัด คุณป้าก็ตอบว่าป้าฟังมา เพราะป้าเองก็เพิ่งมาเหมือนกัน มาจากกรุงเทพ แต่มาก็ได้ฟังจากหลวงปู่บอกว่าในวันที่ยี่สิบเอ็ด วันที่ยี่สิบเอ็ดกันยายนสองพันห้าร้อยสามสิบสองคือก่อนหน้านี้สองสามวันยี่สิบเอ็ดนี่เอง ตอนเย็นประมาณสี่โมงครึ่งเสร็จ หลวงปู่ท่านเล่าให้ฟัง ตามธรรมดานะท่านป่วยเวลาระยะเวลา สามโมงเย็นครึ่งเสร็จ หรือบางทีอาการโรคของท่านเกิดขึ้นเวลาบ่ายสามโมงยี่สิบเจ็ดนาทีระยะนี้ อาการที่มันเป็นก็คือว่าเสมหะดันขึ้นมา ท้องอืดเสียดท้อง และก็อาเจียนเป็นเสมหะการอาเจียนเป็นเสมหะนี่ไม่ใช่เล็กน้อย ตอนเย็นเวลานั้นจะต้องประมาณอย่างน้อยก็ครึ่งกระโถนหรือค่อนกระโถน เหน็ดเหนื่อยมาก ก็มีพระอนันต์ ที่อยู่ที่วิหารร้อยเมตร กับพรนุชอาจารย์ใหญ่ของโรงเรียนพระสุธรรมยานเถระวิทยา สองคนนี้เป็นผู้ปฏิบัติประจำทุกเย็น ถึงเวลาตอนเย็นเมื่อท่านกลับ พระอนันต์กับพรนุชก็ติดตามพระอนันต์ก็ติดตามไปทุกแห่ง เมื่อถึงที่พักและอันดับแรกท่านพักหายเหนื่อยการรับแขกมาท่านก็เหนื่อย บางวันท่านก็บ่นว่าวันนี้เหนื่อยมากอาการเสียดท้องตลอดเวลาเสียดท้องเสียดถึงหน้าอก แต่ว่าอยู่ต่อหน้าแขกหน้าตาท่านแช่มชื่น บางครั้งแขกก็ถามว่า ตามข่าวเขาบอกว่าหลวงปู่ป่วยหลวงพ่อป่วย แล้วทำไมดูท่าทางแช่มชื่นมาก ท่านก็ตอบเป็นทีเล่นที่จริงได้บอกว่าหน้าตาของพระหลอกชาวบ้าน แต่ชาวบ้านก็ถามว่าหลอกยังไงท่านก็บอกว่าทุกขเวทนานะมันมี เวลานี้ที่พูดกันทุกขเวทนาก็หนักมากเสียดท้องร้อนในอกร้อนในท้องเสียดถึงหน้าอก แต่ว่าที่มีหน้าตาแช่มชื่นได้ก็เพราะอาศัยการอดทนอดกลั้น เพราะเห็นใจทุกคนที่มาด้วยศรัทธา ทุกคนที่มาเนี่ยไม่ได้ได้เงินได้ทอง ไม่ได้ได้ของแจกทุกคนตั้งใจมาทำบุญ เสียเวลาเสียสละเวลาการงานจากบ้านผลที่จะได้มีอยู่สาเสียสละมา และบริการในสองมาก็เสียค่าพาหนะเสียค่าอาหาร รวมความว่าทุกคนที่มาในการเสียสละด้วยศรัทธาแท้ ท่านก็จำจะต้องรับด้วยความเต็มใจ สำหรับหน้าตาแช่มชื่นหมายความถ้ายังอดทนไหวก็อดทนต่อไป ถ้าลงยิ้มไม่ไหวก็ลงรับแขกไม่ได้เมื่อนั้น จุไลก็บอกว่าโอ้โหน้องปู่ทนจริงนะ แล้วหลวงปู่ทำไมไม่ให้พระองค์อื่นรับแขกบ้างล่ะแทนท่านพระหนุ่มๆก็มีถมไป คุณป้าก็บอกว่าพระหนุ่มๆท่านมีพระทุกองค์ท่านเต็มใจช่วยหลวงปู่งานทุกอย่าง ได้ว่างานทุกอย่างที่ท่านทำกันได้ ท่านก็ทำกันหมดหลวงปู่ไม่ต้องทำ แม้แต่การบริหารภายในก็ดี หรือว่าการคุมงานก่อสร้างก็ดีทุกอย่างพระช่วยกันทำเป็นแผนก แต่แต่ว่าสิ่งที่พระตั้งใจจะช่วยแต่ช่วยไม่ได้นี่คือการรับแขก หลวงปู่ท่านเคยทดลอง ให้พระลงแทนแต่คนไม่เห็นไม่เห็นด้วยไม่ศรัทธา แม้แต่การถวายสังฆทานอย่างที่ซอยสายลม หลวงปู่ท่านป่วยให้พระลงไปแทน ท่านก็ประกาศว่าการถวายสังฆทานก็นั่นน่ะถวายกับพระองค์ไหนก็มีอานิสงส์เหมือนกัน เพราะสังฆทานไม่ส่วนบุคคลพระที่รับนั่นเป็นเพียงเป็นผู้แทนสงฆ์ แต่ก็ปรากฏว่าบรรดาญาติโยมทั้งหมดท่านพุทธบริษัท นั่งกันเฉยเต็มห้อง นับเป็นร้อยราย ไม่ยอมถวายพระต่อเมื่อหลวงปู่ลงมาจากชั้นบนจะมาสอนกรรมฐาน เพียงเท่านั้นทุกคนจึงถวายกัน ก็เป็นนั้นว่างานรับแขกให้แทนกันไม่ได้ แล้วต่อมาจุไลก็ถามป้าน้อยต่อไป ว่าเป็นนั้นว่าการตั้งกรรมการพระ หรือตั้งไวยาวัจกรก็ขอผ่านไป แต่อยากจะทราบว่าที่หลวงปู่บอกว่าทุกคน ที่มาช่วยงานในวัดเป็นเป็นเป็นไวยาวัจกร อย่างนี้ไม่เป็นการแต่งตั้งจะถูกแบบถูกแผนหรือ คุณป้าน้อยก็บอกว่าคำว่าไวยาวัจกร แปลว่าช่วยเหลือการงานของสงฆ์และช่วยเหลือการงานที่เขาทำบุญกัน นั้นทุกคนที่มาหลวงปู่ท่านบอกว่าทุกคนเป็นไวยาวัจกรเต็มขั้นเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะมาด้วยศรัทธาแท้ สำหรับคณะที่ท่านตั้งเขาท่านต้องการให้เป็นตัวบุคคลไว้เวลาที่ท่าน ป่วยมากบริหารงานไม่ไหว หรือแก่มากลงไปแล้วตายฉับพลันจะได้เป็นที่ปรึกษากันกับพระ ช่วยกันจัดการให้เป็นไปตามคำสั่ง จุไรก็ถามบอกว่าหลวงปู่ท่าน มั่นใจไหมว่าท่านจะอยู่กี่ปี คุณป้าน้อยก็บอกว่าท่านบอกว่าคำพยากรณ์ต่างๆบอกว่าอยู่หลายปี แต่ว่าตัวท่านเองท่านไม่เคยไว้ใจตัวเอง ท่านเคยคิดอยู่เสมอว่าอาจจะตายวันนี้ อย่างเมื่อวันที่ยี่สิบเอ็ดกันยายนสองพันห้าร้อยสามสิบสองนี้เองวันซืนนี้ ท่านบอกว่าหลังจากสี่โมงครึ่งไปแล้ว พอพระอนันต์กับพรนุชคืนคงดีกลับไปที่ ตามปกติเมื่อให้ยาท่านเสร็จท่านสงน้ำเสร็จให้ยาท่านเสร็จ หมายความทั้งสองท่านเนี่ยรู้เรื่องการป่วยไข้ไม่สบายของหลวงปู่อย่างดีมาก ก็ปฏิบัติมาตลอด เป็นนักเจ้าหน้าที่ให้ยาแทนหมออย่างพรนุชนี่หมอจรูนสั่งจัดยาอะไรก็ตาม ก็ให้พรนุชจัดการถวายหลวงปู่ตามเวลา สำหรับพระอนันต์ก็เช่นเดียวกันถึงเวลาวาระกลับมาจากรับแขกต้องท่านต้องเคารพ ต้องคอยต้อนรับคอยระมัดระวังเกรงจะล้มจะเดินไปไหนก็กางร่มให้ แล้วก็เวลาเข้าที่ก็เข้ามาเป็นเพื่อน มาที่พัก ให้การทายทายาขาบ้างอะไรมาทุกอย่างเท่าที่มีความจำเป็น ช่วยทุกอย่างสองคนพระคนฆราวาสคน จุไรก็ถามว่าแล้วพระอื่นฆราวาสอื่นล่ะ คุณป้าก็บอกว่าหลวงปู่ท่านบอกว่าท่านไม่อยากจะกวนใครเพราะเป็นเรื่องเล็กน้อย ยังไม่มีความจำเป็นพระทุกองค์และฆราวาสทุกองค์เต็มใจช่วยทุกอย่าง แล้วคุณจุไรก็ถามว่าแล้วคุณป้าล่ะอยากจะช่วยหลวงปู่ไหม คุณป้าก็บอกว่าคุณป้าเองอยากช่วยใจเจ็บใจจะขาด แต่โอกาสที่เข้าไปทำไม่มีเพราะว่าเวลาท่านบอกว่าที่เล็กๆยังป่วยไม่มากยังไม่มีความจำเป็น จุไรก็ถามว่าวันที่ยี่สิบเอ็ดคุณป้ายังไม่เล่าให้ฟังนะ พูดค้างไว้เดี๋ยวพูดอย่างอื่นก็เลยไป คุณป้าก็บอกว่าไอ้หนูก็ถามเปื่อยไปนี่ป้าก็เฉยเหมือนกัน เป็นนะว่าวันที่ยี่สิบเอ็ดเวลาสี่โมงครึ่งเศษ หลวงปู่ท่านบอกว่าท่านนอนภาวนา และก็กำลังพิจารณาว่าอจิรังวัตยังกายโยเป็นต้น ท่านนึกในใจตามบาลีที่พระพุทธเจ้าทรงตรัส ว่าอีกไม่นานนักหนอร่างกายนี้ ก็จะมีวิญญาณออกจากร่างไปแล้ว ก็มีเป็นของที่ชาวบ้านเขาทอดทิ้งคือร่างกายมันไม่ดีเขาก็ทิ้งมันเน่ามันเหม็น เหมือนกับท่อนไม้ที่ไร้ประโยชน์ ท่านก็พิจารณาร่างกายท่านไปเรื่อยๆจิตก็เป็นสุขเห็นว่าไอ้นั่นมันก็ไม่ดีนี่ก็ดีนั่นก็จะพังนี่ก็จะพัง นั่นก็ลอยหรอนี่ก็ลอยหรอแต่เวลานั้นเอง ปรากฏว่าอาการตามนัด ปรากฏขึ้น จุไรถามว่าหลวงปู่นัดกับใคร ป้าน้อยก็บอกว่าไม่ใช่หลวงปู่นัด เป็นเพียงว่าเป็นการตกลงกันไว้ ว่าสมัยก่อนโน้นเมื่อหลายสิบปีที่ผ่านมาแล้ว ท่านมีอาการครั้งหนึ่งเหมือนจะตาย และก็ตายน้อยไปหลายชั่วโมง ต่อมากลับฟื้นขึ้นมาท่านก็ตกลงกับท่านนายบัญชี ถามท่านนายบัญชีว่าทำไมจะไม่ปล่อยให้ไปเลย เพราะการไปเลยนี่จะมีความสุขกว่ามีชีวิตอยู่ และการตายไปครั้งนั้นก็ไปเจอสถานที่อยู่มีความสุขสำราญมีความสุขมาก ดีทุกอย่างไม่มีงานไม่มีการไม่มีความหิวไม่มีความกระหาย ไม่มีความลำบากทุกอย่างความหนักใจนิดหนึ่งไม่มี ท่านก็เห็นว่ามันมีความสุขก็มีก็มีร่างกายเป็นมนุษย์ ท่านนายบัญชีก็บอกว่าในเมื่อวาระยังไม่ถึง ใครก็จัดให้ตายไม่ได้ แต่ที่มันไปประเดี๋ยวเดียวนั้นก็เป็นเพราะกฎของกรรม มาริดรอนชั่วขณะหนึ่งใครก็ห้ามไม่ได้กฎของกรรม แล้วท่านหลวงปู่ก็เลยถามในบัญชีว่าถ้าจะตายจริงๆอาการมันจะเป็นยังไง ในบัญชีท่านก็เปิดบัญชีท่านบอกว่ามันจะอืดนิดเสียดหน่อย แล้วก็อาการไม่หนักจิตใจจะเป็นสุขแล้วก็ไป การไปของจิตหรือวิญญาณ เมื่อปิดจิตวิญญาณออกจากร่างไปประมาณหนึ่งชั่วโมงร่างกายลมในร่างกายจึงดับสนิท ขณะที่ไปใหม่ๆจะมีความรู้สึกว่าร่างกายยังไม่ดับ ประสาทยังทำงานอยู่บ้างแต่อ่อนระรวยเต็มที แล้วจุไรถามว่าก็วันที่ยี่สิบเอ็ดอาการเป็นยังไงเจ้าคะ คุณป้าก็บอกว่าหลวงปู่ท่านบอกให้ฟัง ท่านบอกว่าอาการตามนัดปรากฏหมายความอาการที่จะตายมันปรากฏ นั่นก็คือว่ามีอาการอึดอัดนิดหน่อย ไม่ถึงขั้นเสียด แต่มีอาการเหนื่อยมากหายใจถี่ขึ้นมา ระยะการหายใจลมหายใจไม่ยาวสั้น คือเคลื่อนขึ้นมาขึ้นมาจนทั้งถึงขั้นไม่เต็มท้อง ลมหายใจไม่ถึงสะดือก็ชั้นเต็มทีปอดทำงานเร็วมาก และมีอาการเหนื่อย แต่เมื่อเหนื่อยท่านก็พิจารณาว่าเวลาอาการอย่างนี้เป็นการดับของประสาท เมื่อรูปแตกนามก็ดับไม่เป็นไร ถ้าว่าอย่างนั้นท่านบอกไม่เป็นไรรูปแตกนามดับเป็นของธรรมดา ในเมื่อมันเป็นอย่างนั้นเรามีบ้านเป็นที่อยู่ เราไปบ้านของเราก่อนดีกว่า ถ้าจะร่างกายนี้มันเลิกหายใจเมื่อไรเราก็ไม่กลับ ถ้าจะร่างกายมาให้ใจดีขึ้นมาเมื่อไรเราก็กลับ ใช้งานมันได้ เมื่อตัดสินใจแบบนั้นก็ออกจากร่าง ขณะที่ออกไปจากร่างก็เจอท้าวมหาราช คือท้าวทศรถท้าววิรุฬหกท้าววิรุฬปักษ์ท้าวเวสสุวรรณ และคณะท่านอินทกะมากมายพร้อมกับลุงทั้งสอง ท่านทั้งหมดก็ถามว่าจะไปไหน แล้วท่านก็บอกว่า ยังไปไม่ได้นะครับยังไม่ถึงเวลาจะไป หลวงปู่ก็ตอบว่าถึงเวลาหรือไม่ถึงเวลานั้นมันไม่สำคัญ เวลานี้ร่างกายมีทุกขเวทนามาก ฉันจะหลบไปชั่วคราว แต่ก็ไม่ไปเลยฉันจะสังเกตการว่าถ้าร่างกายมันยังทรงตัวดี ใช้งานได้ฉันก็กลับ ถ้าร่างกายมันดับฉันก็ไม่มา ในที่สุดท่านทั้งหมดก็บอกว่ายังไม่ควรจะไปอยู่ตรงนี้ก่อน หลวงปู่ท่านบอกว่าไม่อยู่แล้วจะห้ามฉันยังไงฉันก็ไม่อยู่ท่านก็ไป ไปที่แรกท่านบอกว่าจะเลยไปให้สุดทาง แต่ถ้าว่ามันนึกมันได้ว่าพระจุลจุลามณีเจดีย์สถาน เป็นสถานที่นมัสการเป็นประจำควรจะเข้าไปที่นั่น เมื่อเข้าไปที่นั่นตามนิมิตในเวลานั้นท่านก็บอกว่าพบพระพุทธเจ้างามสง่ามาก เด่นอยู่ท่ามกลางบรรดาพระอรหันต์ทั้งหลาย มีพระอรหันต์ทั้งหลายแวดล้อมนับจำนวนไม่ได้มีเทวดากับพรหมเยอะเจอญาติผู้ใหญ่ที่มีพระคุณอย่างยิ่งท่านมีคุณเยอะแยะ ก็เข้าไปกราบพระพุทธเจ้าแล้วก็กราบทุกองค์ คำที่กราบทุกองค์ไม่ใช่กราบทีละองค์กราบทีเดียวหมดทุกองค์กราบพระพุทธเจ้าก่อน หันมากราบพระอรหันต์นักนอกนั้นกราบท่านผู้มีคุณทั้งหมด นี่หลวงปู่ท่านเล่าให้ฟังนะ แล้วบอกว่ากล่าวเสร็จพระพุทธเจ้าท่านก็ถามว่าเธอจะไปไหน หลวงปู่ท่านก็ตอบว่าร่างกายมันทนไม่ไหว มันทรงตัวไม่ได้ก็มีความจำเป็นต้องละร่างกายเพื่อประโยชน์ สุขตามสมควรตามกำลังที่พึงมีพึงได้ ท่านก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นเธออยู่ตรงนี้ก่อนยังไม่ควรจะไปไหน อาการทั้งหมดของร่างกายไม่เกินวิสัยของโมคคัลลา และตามนิมิตท่านก็บอกว่าสั่งพระโมคคัลลาให้ลงมาช่วยพระโมคคัลลาก็มายืนที่ด้านทิศะ ประเดี๋ยวเดียวปรากฏร่างกายให้ใจยาวขึ้นยาวขึ้นยาวขึ้นให้ใจทั่วท้อง มีอาการดีในตอนนั้นก็ได้ยินเสียงพระโมคคัลลา เรียกว่าท่านสามบดีพรหมกับพระอินทร์ช่วยกันไปอยู่ข้างคนละข้างข้างขาช่วยกันด้านขา เวลาผ่านไปประมาณครึ่งชั่วโมง ก็เสียงพระท่านบอกว่าเธอจงกลับ ร่างกายเริ่มใช้งานได้แล้ว แต่ถึงแม้ยังไม่ปกติก็ไม่เป็นไร จุลัยจึงได้ถามว่าคุณป้าอยู่คะหลวงปู่บอกหรือเปล่า ว่าขณะที่ไปที่จุฬามณีไปพบพระใหญ่ท่าน ในเวลานั้นท่านคุยว่ายังไง คุณป้าก็บอกว่าหลวงปู่ท่านบอก ท่านบอกว่าเวลาที่ท่านนั่งที่นั่น พระใหญ่ท่านไม่ได้คุยเรื่องอะไรทั้งหมดทั้งพูดเรื่องงานของวัด ท่านบอกว่าเธอยังไปไหนไม่ได้หรอก เรื่องการเงินการทองของวัดยังไม่เรียบร้อย ทำให้มันเรียบร้อยเสียก่อนเงินอะไรส่วนไหน จะหาทุนหารอนที่ไหนมาหนึ่งค่ากระแสไฟฟ้าก็แพง ต้องหาทุนไม่พอเป็นทุนสำรอง อาหารขบฉันประจำวันของพระ ให้มีทุนสำรอง และการช่วยเหลือสงเคราะห์นักเรียนโรงเรียนทุกอย่าง ให้ครบถ้วนบริบูรณ์เสียก่อนจึงจะไปได้ หลังจากนั้นแล้วก็ท่านก็มีบัญชาให้กลับ พอท่านมีบัญชาให้กลับหลวงปู่บอกว่าพอมาถึงร่างกาย ก็ปรากฏว่าร่างกายให้ใจสบายแต่ก็เพลียมาก ท่านก็มานั่งนึกคิดว่าขึ้นชื่อว่าชีวิตคือความเป็นอยู่เป็นของที่ไม่เที่ยง วันนี้มีลมหายใจพรุ่งนี้อาจไม่มีลมหายใจก็ได้ ตอนเช้ามีลมหายใจตอนสายอาจจะหมดลมหายใจก็ได้ ฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นสมบัติของสงฆ์ หรือว่าเป็นทุนรอนของโรงเรียน ที่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนให้มาจำต้องทำให้เรียบร้อย ต้องมอบหมายการงานให้พระรู้ให้การวิยาวัจกรรู้ และสั่งงานไว้ให้แน่นอนว่าทุกสิ่งทุกอย่างต้องปฏิบัติตามนี้เมื่อฉันตายแล้ว ห้ามเปลี่ยนแปลงคำสั่งห้ามเปลี่ยนแปลงยุทธ คือวิธีการใช้ต่างๆทั้งหมด อะไรจะใช้อะไรต้องเป็นไปตามนั้นทุกอย่างคือว่าเขียนไว้หมดโดยไม่ต้องคิดใหม่ เป็นเพียงใช้สมองว่าอันนี้ถึงเวลานี้ต้องใช้แล้ว ก็ต้องใช้ตามนั้น แต่ทุกคนถ้าใครเปลี่ยนแปลงหรือ หรือจะจะดัดแปลงแก้ไขอันนี้อีกหลายๆคนจะได้ค้านกันบอกนั่นนอกเหนือจากคำสั่ง จุไรก็ถามว่าถ้าอย่างนั้นหลวงปู่ก็ทำให้เสร็จเรียบร้อยทุกอย่าง ป้าน้อยก็บอกว่าเสร็จเรียบร้อยทุกอย่างลูกท่านรีบเขียน ท่านก็บ่นตัวเองว่าท่านเขียนเองท่านก็อ่านไม่ออก ท่านก็ต้องนั่งเคาะเคาะพิมพ์ดีด เคาะไปก็ผิดบ้างขีดบ้างค่าบ้างเยอะแยะ นี่ต่อมาก็ให้อาจารย์พรนุชคัดลอก แล้วท่านก็บอกว่ามีจุดหนึ่งทุนมันยังไม่ครบ ยังไม่ครบตามที่พระใหญ่ท่านกำหนด ทั้งนี้ก็เป็นทุนการศึกษาของเด็กในขั้นมหาวิทยาลัย แต่ทุนนี้ต้องเป็นทุนสำรองต้องหามาสะสมเป็นทุนสำรองไม่ใช่ใช้หมดไม่ใช้ไม่ใช้ต้นใช้แต่ผลของทุน ยังไม่ครบแต่พระท่านบอกว่าท่านจะพยายามช่วยหาให้ครบ ก็เป็นว่าการที่หลวงปู่ ท่านต้องตั้งพระเป็นกรรมการฝ่ายทรัพย์สิน และตั้งคณะบุคคลเป็นไวยาวัจกรมีพลตำรวจโทสมศักดิ์สืบสงวนเป็นประธานไวยาวัจกร ก็เรื่องก็มีอยู่ว่าท่านไม่ไว้ใจในชีวิตของท่าน จุไลก็ถามว่าตามที่พูดเมื่อกี้นี้ เพราะว่าคำพยากรณ์บอกว่าจะอยู่นาน และหลวงปู่จะตายก่อนได้ยังไง คุณป้าน้อยก็บอกว่าหลาน เรื่องคำพยากรณ์ก็เป็นเรื่องคำพยากรณ์ไม่มีใครเถียงคำพยากรณ์ได้ แต่ถ้าบุคคลที่ถูกพยากรณ์และจะตายเสียจริงๆคำพยากรณ์ก็ค้านไม่ได้เหมือนกัน จุไลก็ถามว่าเจ้าของชีวิตอยากจะตายหรือมันจะตายเอง คุณป้าน้อยก็บอกว่าถ้าเจ้าของชีวิตอยากจะตาย อย่างนี้สามารถกลับสัจจะได้คือกลับความจริงใจได้เราไม่อยากตายก็ได้ แต่ถ้าวาระของชีวิตมันหมดจริงๆเราจะอยากตายหรือไม่อยากตายมันก็ต้องตายปฏิเสธกันไม่ได้ จุไลก็ถามว่าเรื่องนี้คุณป้าทราบมาได้ยังไง คุณป้าก็ตอบว่าทราบมาจากคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และบรรดาพระสาวกขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็พูดอย่างนี้เหมือนกันทุกองค์ และความจริงก็เป็นอย่างนั้นอย่างคนที่ก็มีอายุน้อยกว่าป้าเนี่ยเยอะแยะ เป็นเด็กๆคราวหนูก็เยอะเขาเกิดมาทีหลัง ถ้าตามความทำเป็นจริงแล้วเขาไม่น่าจะตายแต่เขาก็ตายไปเยอะแยะ ขึ้นชื่อว่าความตายนี่หลานรัก ไม่มีนิมิตไม่มีเครื่องหมาย ไม่มีการประกาศวาระแน่นอนฉะนั้นบุคคลทั้งหลายพระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าจงอย่าประมาทในชีวิต คิดว่าเราอาจจะตายวันนี้ไว้เสมอ เมื่อเราคิดว่าถ้าเราอาจจะตายเราก็ ต้องยามสร้างความดี เช่นหนึ่งการให้ทาน สองการรักษาศีลสามการเจริญภาวนา แล้วก็สี่ความกตัญญูรู้คุณนี่เป็นเรื่องใหญ่เอาละหลานรัก เวลานี้สัญญาณบอกหมดเวลาเขาประกาศแล้ว พูดมากไปประเดี๋ยวเจ้าหน้าที่จะไล่เราออกจากวิหาร ตอนนี้ไปเราก็หยุดกันก่อนนะประเดี๋ยวคุยกันใหม่สวัสดี